สวัสดีครับมาแล้วกับหวยฮานอย3นอยวันที่6เดือน3นะครับผม วันนี้ก็จะมีเลขเด่น3นอยก่อนนะครับ3นอยวันนี้ก็จะเด่น มีตัวเด่นตัวรองนะครับผม ตัวรองก็จะเป็น7นะครับ ตัวเด่นก็จะเป็น9นะครับผม ฮานอยธรรมดา รอง0เด่น9นะครับผม วีไอพี รอง0เด่น6นะครับ ส่วน3ตัวผมจะเจาะให้คร่าวๆนะครับผม690 097นะครับ996นะครับผม ก็769นะครับ2ตัวเจาะคร่าวๆเหมือนเดิมนะครับผม60นะครับ90นะครับ96 79นะครับ แล้วก็99อาจจะมีเบิ้ลหรือไม่ก็พี่น้องนะครับผม พิเศษเด่น9ฮานอยปกติเด่น9 วีไอพี เด่น6หรือไม่ถ้าไม่ชอบตัวเจาะก็จับเอาในนี้ก็ได้นะครับรูดเอาก็ได้ วันที่ 3 6 4นะครับ ส่วนเลขที่ชอบวันนี้ 097 นะครับ กับ 79 นะครับ วันเสาร์ชอบมา 7997 นะครับ สรุปอีกที พิเศษเด่น 9 ฮานอยปกติเด่น 9 วีพี เด่น 6 นะครับ เจาะลูดวิ่งลูดก็ได้นะครับผม อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ